สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดส้มผักกะหล่ำหอมแดงเนาะจ้ะมื้อนี้ สูตรเร่งรัด เราก็ใช้แค่กะหล่ำกับไอ้หอมแดง เราก็เอากะหล่ำมันมาหั่นเป็นแว่นแว่นตามขนาดที่เราต้องการ กิ๊บมักไอ้ขนาดใหญ่แหน่ กิ๊บก็จะเฮ็ดใหญ่แหน่ประมาณนี้เนาะค่ะ สูตรที่กิ๊บจะพาเฮ็ดก็คือเฮ็ดเช้ากินแลงเด้อค่ะ สูตรเร่งดะ สูตรเร่งรัดเนาะ บ่ต้องรอสองสามมื้อ เฮ็ดตอนเช้าตอนแลงเราได้กินเลย หอมเราก็จะหั่นประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว แล้ว แล้วแต่ขนาดไอ้ความมักเนาะค่ะ ผู้ใดมักสั้นมักยาวก็แล้วแต่ หั่นตามใจเนาะ เราบ่ว่ากัน หั่นไปโลด เราหั่นแล้วเนาะ เราก็สิได้เป็นประมาณนี้เนาะ หัวกับกะหล่ำเราเอาไว้ในอั่น กะละมังเดียวกันเด้อจ้ะ เพราะว่าเราจะไอ้คั้นหัวมันกับอั่นกะหล่ำก่อน เพราะว่าช่วงใบเขียวมันอ่อนเราเอาคั้นทีหลัง เราก็เทลงกะละมังโลด ตอนนั้นเราก็ใส่เกลือ โรยเกลือลงไปให้มันทั่ว ทีนี้เราก็ขยำ ขยำค่อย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 ขยำ ขยำไปเรื่อยๆให้น้ำขิวเนาะ น้ำขิวของหัวหอมกับกะหล่ำมันออกมา เราค่อยค่อยขยำไปเรื่อยๆ เห็นบ่คะ พอเราขยำไปเรื่อยๆแล้ว ทีเนี้ยผักมันจะเริ่มช้ำเนาะ มันจะเริ่มสลบเนาะ บัดนี้เราก็เทอั่นหัวหอมส่วนสีเขียว ส่วน ส่วนใบเขียวมันเทลงไป เราก็ใส่ไอ้เกลืออีกนิดนึงเนาะ ใส่เกลืออีกนิดนึง แล้วก็ค่อยๆขยำ ค่อยๆไอ้ขยำขยำไปเรื่อยๆให้มันสลบ สักพักมันก็สิสลบ เพราะว่าหอมใบเขียวมันนิ่มเนาะ มันสลบง่ายเนาะ เราคั้นเอาน้ำเขียวน้ำขมมันออกไปก่อน เรียบร้อยแล้วจ้า เห็นบ่จ้าได้แล้ว ผักเราก็ช้ำผักเราก็สลบเห็นบ่มันสิเป็นน้ำเขียวๆน่ะ น้ำขมน้ำหืนน้ำอิหยังมันก็ว่าไปเนาะให้มันออกไป แล้วทีนี้เราก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำเอาน้ำขมมันออกเอาน้ำเกลือน้ำหยังออกเราไปล้างน้ำล้างจักสองสามรอบแล้วแต่เนาะค่ะเนาะส่วนกิ๊บนี่กิ๊บล้างออกประมาณสามรอบเนาะบ่ให้มันไอ้มีคืนมีขมเนาะ พอเราล้างแล้วแล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวประมาณส่ำกำมือน้อยหนึ่งเราแล้วเอาไปจุ่มน้ำ แล้วก็เอามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกัน เทเกลือลงไปนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อย แล้วแต่เรามักเนาะ บ่ต้องใส่หลายดอก ขยำขยำบัดทีนี้ขยำขยำให้มันเข้ากัน บัดทีนี้เราก็ใส่น้ำอุ่นเด้อจ้ะเราใส่น้ำอุ่น เทน้ำไปประมาณให้ให้มันท่วมไอ้ผักผักดองเรานะจ้ะเทน้ำลงไปให้มันท่วมประมาณผักดองเรา แล้วเราก็หากล่องพลาสติกที่มันมีฝาปิดเนาะเอามาใส่เอาหอมเราลงไปใส่ ใส่ให้มันเต็ม กิ๊บเฮ็ดหลายแหน่มื้อนี้ หอมโลหนึ่งกะหล่ำโลหนึ่ง กะว่าเฮ็ดไว้ได้กินจักอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ เฮ็ดเช้านี้แลงนี้ก็สิกินโลดสิตำน้ำพริกกิน เทน้ำลงไปใส่ให้มันท่วม ท่วมผักเรา เห็นบ่คะ ได้สองตลับ เก็บไว้กินได้โดนเก็บไว้ได้เป็นเดือนพู้นค่ะ ปิดฝาให้สนิท ค่ะก็ลองพากันเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะสูตรเร่งรัดเฮ็ดเช้ากินแลงเนาะค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะมื้อแลงเราก็มากินกันโลดบัดทีนี้แซ่บปานหยัง